ออกมาแล้ว กราบทักทายสบายดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าวันนี้มาพบกับน้องคือเก่าเนาะทางช่อง ดาด้า family นะคะ มื้อนี้น้องก็มาผู้เดียวเลยเนาะมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะ มื้อนี้จะมาถ่ายบรรยากาศหรือว่ามารีวิวอ่าใต้ดินของเมืองไทยให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า คลิปนี้จะเน้นแต่ว่าใต้ดินเนาะ เพิ่นมีหยังแหน่อยู่ใต้ดินเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะเผื่อมาเป็นเพื่อนกันหลายๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราไปลงข้างล่างกันเลยเนาะ ตื่นเต้นบ่ค่อยลงคลิป มื้อนี้จะพามาที่ อันนี้เราจะไปจตุจักร ราคาสิบเก้าบาทเนาะก็จะเป็น สั้นซาลาหนึ่งกันนะคะท่านผู้ชม เราอยู่ที่บางซื่อ กำแพงเพชรแล้วก็ไปสวนจตุจักรนั่นเองนะ นี่สองสถานี อันนี้คือใต้ดินนะทุกคน เราลง ลงไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้น้องลงมาชั้นหนึ่งเนาะชั้นที่สอง ในชั้นที่สามนะ นี่ ชั้นนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะจ๊ะ คือใต้ดินสุดเนาะ อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะจ๊ะ อันนี้คือราคา ไปดูจากราคาห้วยขวาง ส่วนหลายคนเพิ่นสิยืนอยู่ฝั่งนั้นเนาะเพราะว่า ฝั่งนั้นจะเป็นหน้าหน้ารถ คนใช้หลายขนาดเลย เดี๋ยวเรารอรถมา รถมาแล้ว อันนี้น้องมาฮอดที่สถานี จุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วเราจะพาไป ขึ้นข้างบนกันเนาะไป เย้ ชั้นที่สอง ว้าว อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเอ่อ ประตูสามนะถ้าออกไปเนาะก็จะออกไปเสริมกับเอ่อ ตลาดนัด สวนจตุจักรนั่นเองเนาะแต่เราจะบ่ไป เราจะมาออกฝั่งนี้กันเนาะ อ่า รถลายเพิ่นน่ารักนะ เอออันนี้เราขึ้นมาอย่าง
请立即联系车站工作人员。谢谢您的合作。
เราจะออกทางไหนนี่ อ่ะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ วันนี้พามาเลาะเบิ่งใต้ดินของเมืองไทยเพิ่นเนาะ ว้าวใหญ่ขนาดกว้างสะอาดตามากๆเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารสามารถใช้บัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์ และแจกแต่ตามบริเวณประตูด้านใน
อาจจะได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเนาะ หิวของ น่าจะออกทางนี้นะ อีกจุดหนึ่งเพิ่นก็จะเป็นอ่าจุดขายตั๋วนะคะทุกคน อืม น่าจะออกฝั่งนี้กันละ เย้ไป ว้าว อันนี้คือใต้ดินนะทุกคน
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาอย่านำสัตว์เลี้ยงเข้าภายในสถานีและภายในรถไฟฟ้า Animals and pets are not allowed
แบบอลังการมาก
or on the train.
ไป คลิปนี้ประมาณเกือบสามทุ่มนะ ไป ว้าว
Attention please. Due to security measures, all passengers are requested to declare your belongings. Thank you for your cooperation.
ไป โอ้ วันนี้งามขนาดเลยขนาดจะมาเซลฟี่กันนะทุกคน อันนี้จะประมาณเกือบสามทุ่มแล้วนะคนก็จะหน่อยหน่อยหนึ่งนะ มาย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะ อันนี้คือใต้ดินนะทุกคนแบบว่า ว้าวมาก เดี๋ยวเราสิย่าง เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านหน้ากันเนาะ เราจะไปโผล่ทางนอกกันนะไป ไป โอ้ยทางเทิงบันไดสูงขนาดเลย ว้าว ไป อันนี้คือ เอ็ม อาร์ ที นะ ออกมา จะมีของกินขาย แล้วก็จะเป็น บี ที เอส กันนะจ๊ะ ปกติน้องบ่ค่อยออกมายามคืนปานใดเนาะ คลิปนี้แบบว่ายามกลางคืนกันนะทุกคน ไป อันนี้จะเป็นให้ส้มเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ของแถม ตอนแรกคิดว่าสิรีวิวแค่ใต้ดินเนาะแล้วเรามาเบิ่งถนนหนทางเพิ่นต่อเลย เย้ ป้ายรถเมล์เพิ่นเนาะ หรูหราเลย ไฟสว่างทุกป้ายเลย เอาละเนาะทุกคน วันนี้เป็นจั่งใดกันแน่เนาะเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้านั่นเองเนาะ เพราะว่าคลิปนี้น้องที่จริงน้องบอกว่าจะไปเอ่อจะรีวิวใต้ดินให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งนะ แต่ว่าได้แถมมาเล็กน้อยเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สบายดีสวัสดีค่ะ